สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องคนสานแหแหทำมือนะครับ แล้ววันนี้ สอนสานแหของเราก็มาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับ ตอน ขั้นตอนของการเตรียมไม้ปานสานแหนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเตรียมไม้ปานนะครับ สานแหขนาด 4 เซนนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ตัดมาแล้วความยาวประมาณ 1 คืบนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับไม้แล้วก็ตลับเมตรนะครับ แล้วก็กระดาษทรายนะครับ ไปเริ่มทำกันเลยครับ นี่นะครับ ไม้ผมก็ตัดมาแล้วนะครับ ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความหนาก็พอประมาณนะครับ ความ หน้ากว้างของไม้นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ 2 เซนนะครับ กล้องไม่จับ นี่นะครับ มาใกล้เกิน2 เซนนะครับ เพราะว่าเราสาน1รอบ นะครับ เราจะไม่ได้ตาแหนะครับ ตาแห1ตาเท่ากับเราสาน2รอบนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ปานเราก็ต้อง มีความกว้างอยู่ที่2เซนนะครับ ไม่โฟกัสแหละ เดี๋ยวเราแตะกล้องเลย นี่โอเคมาละ นี่นะครับ2เซนนะ ตลอดแนวนะครับ ครับผมก็ได้ผ่ามาเรียบร้อยแล้ว ไม้ไผ่ที่ใช้นะครับ ก็ใช้ฝั่งที่เป็นผิวนะครับ มีผิวไม้ไผ่นะครับ เพื่อความแข็งแรงเนาะ เสร็จแล้วเราก็มา ใช้คัตเตอร์นะครับ เหลาเพื่อเอา เศษ เสี้ยนไม้ออกนะครับ ลบคมลบมุมต่างๆนะครับ เพื่อเวลาเราสานนะครับ จะได้ไม่ แทงมือเราแล้วครับ แล้วก็ผิวก็จะได้ไม่ ผิวไม้ก็จะไม่ได้ไปโดนกับ ด้ายของเราไม่บาดด้ายของเราด้วย เก็บคม ตามมุมตาม ปลายไม้เราก็ ลบมุมนิดนึง โอ้แตกครับ ท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วแหละ4 เซน น่าจะได้ไม้3 เซนครึ่งนะครับ งานนี้ ไม่เป็นไรครับ3 เซนครึ่งโอ้ยังอยู่2 เซนครับอยู่ใน2 เซน โอเคยัง4 เซนอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรครับ ลบมุม ระวังมือด้วยนะครับท่านผู้ชม คัตเตอร์ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เพื่อความลื่นครับ ในการสานเราก็ใช้กระดาษทรายขัด หลุดมือ <laughs> ตรงไหนเป็นเส้นแล้ว พยายามขัดให้เขา เรียบๆนิดนึง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม พอหยาบๆครับ มือลูบดูครับมีเสี้ยนไหมเอ่ย ถ้ายังเจอเสี้ยนอยู่เราก็ ตรงไหนเราก็ขัดต่อ เอาพอให้เราใช้มือลูบอย่างนี้ไม่โดนเสี้ยนนะฮะพอมันลื่นๆก็พอ ไม่ต้องขัด ถึงกับขั้นแบบ <laughs> เรียบลื่น มากก็ได้ครับ เอาแค่พอประมาณเนาะ มาเช็คดู ฟ้าบ ได้ไหมเอ่ยโอเคครับ นี่ครับไม้ปานนะครับสำหรับสานแห ตา4เซนนะครับไม้ปานต้อง มีหน้ากว้าง2เซนนะครับ ถึงจะได้ตาแห4เซนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ได้ทำตาม คลิปตอน1ตอน2ตอน3ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาสู่คลิปตอนที่4นะครับตอนเตรียมไม้ปานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมครบมาแล้วนะครับผมก็จะทำการนะครับ เริ่ม ขึ้นแหนะครับตั้งแต่ ตาแรกเลยนะครับ จากจอมเลยนะครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามชมกันนะครับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะทำเป็นนะครับทำตามไปพร้อมๆผมเลยนะครับคลิปหน้านะครับ จะมาเริ่มขึ้นจอมตั้งแต่ตาแรกนะครับ ยังไงก็เพื่อความ ไม่พลาดคลิปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ และวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ